นี่นะครับเหมือนกับว่าใช้น้ำตาลก็
เอาออทิสติกเหรอ
เพื่อลดความเปรี้ยวของมะขามเกิดมาทั้งทีชีวิตหนึ่ง เราจะ ตักมะขามขึ้นเพราะตอนนี้เปื่อยแล้ว เมื่อกี้นี้เราได้นำออกมาจากเตาวันนี้นะครับ เราปิดไฟอะไรเรียบร้อยแล้วก็นำมาน็อกน้ำเย็นแล้วรอให้อุณหภูมิของมะขามเย็นลงแล้วเราก็เดี๋ยวเรามาแกะกันเมื่อเราแกะเสร็จแล้วเราก็จะได้ นี่ครับ อันนี้จะเป็นขั้นตอนการแกะนะครับผมเดี๋ยวจะให้คุณเกตเก้านะครับโชว์การแกะ
ก็ทำตาม YouTube เนี่ยก็ทำ
ต้องทำตาม YouTube <laughs> กำลังถ่ายขั้นตอนการทำ มันคือการศึกษานะครับผม
ต้มน้ำใช่ไหม
แช่1 ชั่วโมงนะครับน้ำปูนใส ขั้นตอนนี้นะครับเราต้มน้ำให้เดือดนะครับแล้วเราก็นำเกลือลงไปเพื่อจะนำมะขามไปแช่ใช่ไหมครับ แต่กล้องก็บอกว่าใช่
ประมาณครึ่งโล
ประมาณครึ่งโลเนาะ
ปิดไปเลย
ก็ต้มน้ำให้เดือดแล้วเราก็นำเกลือใส่ลงไป
ละลายแล้วให้ปิดไฟแล้วก็ปิดไฟให้มันเย็น
เรานำมะขามไปแช่ในน้ำปูนเรียบร้อยนะครับเราก็มาล้างน้ำสะอาดเรียบร้อยแล้วจากนั้นเราก็จะนำไปแช่ในน้ำเกลือเป็นเวลา1 คืนนะครับเพื่อลดความเปรี้ยวของมะขามนะฮะ ก็แช่น้ำเกลือไว้เป็นเวลา1 คืนเพื่อลดความเปรี้ยวของมะขาม น้ำตาล1 กิโลนะครับ
คั่วน้ำตาลด้วยไฟอ่อน3 นาทีนะคะ ก็มาดูนะเยอะเยอะ
หลังจากที่เราทิ้งน้ำเชื่อมให้หายร้อนให้อุณหภูมิมันเย็นลงแล้วเราก็มาใส่กับมะขามที่เราได้เตรียมไว้เมื่อกี้เราแช่น้ำเกลือแกงไว้เราก็เทน้ำเกลือออกแล้วก็นำน้ำเชื่อมเทลงไป แล้วก็ลองแช่ไว้เป็นเวลา1 คืนถ้ามะขามยังไม่ได้รสชาติที่เราต้องการก็ให้เราปรุงน้ำเชื่อมใหม่ หรือถ้า1 คืนผ่านไปรสชาติรู้สึกโอเคแล้วเราก็ทิ้งต่อไว้ได้เลยให้รสชาติมันเข้าที่ให้มันเข้มข้นขึ้นขอบคุณครับ